มาคุยกับทางนักวิชาการดีกว่าพี่เอ
ค่ะอาจารย์คมสันโพธิ์คงนะคะอาจารย์มาอยู่กับเราแล้วที่นี่ค่ะเข้าใจว่าอาจารย์ไปอยู่ในห้องวินิจฉัยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์นั่งอยู่ในห้องนั้นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อยู่ครับอยู่ครับ
โอ้โหอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยตอนแรกเราฟังคำวินิจฉัยเนี่ยช่วงแรกเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเราก็เอาละเอารอดละเอาสักพักเอ๊ะเห็นเอ๊ะถ้าทางจะไม่รอดยังไงอาจารย์ความรู้สึกของคนที่นั่งฟังอยู่ตรงนั้นนะคะ
ก็ความรู้สึกแบบเดียวกับที่คุณรู้สึกแล้วเอ๊ะจะรอดทุกอันไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันมีสองอันก็คือหนึ่ง กรณีวงเล็บ4 วงเล็บ5ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ศาลก็บอกวงเล็บ4ว่ารอด
ครับ
เนื่องจากยังไม่ได้กระทำการใด นะฮะที่ทำให้กัมพูชาได้ประโยชน์แล้วก็เลยบอกว่ากรณีนั้นนะก็คือยังไม่เข้าเรื่องไม่ซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
แต่เรื่องพฤติการการกระทำเนี่ยศาลก็ชี้มาค่อนข้าง ชัดนะฮะไล่มาตามมาตรฐานจริยธรรมหลายข้อ
ชัดเจน
ครับ
นะครับ แล้วก็ชี้มาว่าไอ้เรื่องการพูดทั้งหลายเนี่ยรวมทั้ง การกล่าวว่าแม่ทัพภาค2หรืออะไรต่ออะไรเนี่ยสะท้อนว่าคำนึงถึงเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
มากกว่าผลประโยชน์ของชาติแล้วก็มีลักษณะที่จะเอื้อประโยชน์ต่อฝ่ายฮุนเซนแต่เพียงอย่างเดียว
ครับ
นะครับ ศาลก็มองว่าเนี่ยเป็นการที่พูดง่ายๆว่า ไม่รักษาผลประโยชน์ของชาติไม่รักษาเกียรติภูมิของประเทศทำให้ประชาชนได้รับความเสียหาย
ครับ
นะฮะหมดความเชื่อถือศรัทธาในนายกรัฐมนตรีแล้วก็เลยวินิจฉัยว่า
ครับ
ผิดในเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมที่เป็นค่านิยมหลักนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็ในหมวด2ที่เป็นเรื่องมาตรฐานจริยธรรมทั่วไปแล้วก็เป็นเรื่องร้ายแรง
ครับ
ศาลก็วินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งเฉพาะตัวครับ
ครับ ครับอาจารย์คมสันครับแล้วจากแนวคำวินิจฉัยเนี่ยอาจารย์เข้าใจว่าอาจารย์จะต้องไปยื่นปปชยื่นของเรื่องตำรวจด้วยคำวินิจฉัยนี้คือ มันจะช่วยเสริมสำนวนของอาจารย์อย่างไรบ้างครับ
ก็เรื่องอาญาก็ว่ากันไปครับไปพิสูจน์เจตนาอะไรกันอีกทีว่ามีความเสียหายหรือไม่มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
ครับ ครับครับ
แต่ว่ามันก็ส่งผลที่ทำให้ปปช. คือตำรวจเนี่ยทำคดีเสร็จแล้วแล้วก็ส่งไปปปช.แล้ว
ครับ ครับ
นะฮะก็เป็นส่งผลให้ปปช.ต้องรีบดำเนินการต่อ
อืม
ซึ่งก็จะมีสองกรณีแหละหนึ่งก็คือเรื่อง
ครับ
กรณีมาตรา157นะฮะกับสองก็คือในเรื่องของกรณีที่ไป
ครับ
เพิกถอนสิทธิทางการเมือง
ครับ
นะฮะตามรัฐธรรมนูญที่ต้องส่งไปยังศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวินิจฉัยเรื่องมาตรฐานจริยธรรมแล้วก็ตัดสิทธิทางการเมืองต่อครับ
ครับ อืม
อาจารย์ดูแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์ ที่ คือจากการที่ศาลวินิจฉัยออกมาแบบนี้เนี่ย
ครับ
อาจารย์มองว่าอะไรที่มันจะเป็นบรรทัดฐานต่อไปในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่จะต้องขีดเส้นใต้กันไว้เลยค่ะ
ก็ ต้องดำรงตำแหน่งคือศาลเนี่ย พูดถึงหลักการเรื่องของเกียรติภูมิของชาติ
ครับ
อืม
อันนี้วางหลักค่อนข้างชัดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ศาลก็วางหลักการของเรื่องของการเจรจาระหว่างประเทศในเรื่อง ผลประโยชน์ของชาติเนี่ย นะควรต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่สำคัญก็คือปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
3นะเพราะฉะนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ฝ่ายการเมืองต้องไปตีความแล้วว่าคุณทำอย่างไรจึงจะถูกต้องตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญและก็รักษาผลประโยชน์ของชาติและเป็นไปตามหลักนิติธรรม นะครับซึ่งอันนี้ศาลก็เหมือนกับวางว่าแนวปฏิบัติที่คุณทำแล้วถึงแม้จะไม่มีระเบียบแบบแผนเนี่ยแต่โดยหลักการคุณต้องระมัดระวังเพื่อง่ายว่าการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องความเมืองเนี่ยต้องระมัดระวังมากกว่าปกตินะครับที่ศาล ให้คำวินิจฉัยแล้วก็บอกว่าการกระทำของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ไม่ระมัดระวังนะฮะแล้วก็มีความประมาทในการที่จะรักษาผลประโยชน์ของชาติซึ่งอันนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มีปัญหาในเชิงมาตรฐานจริยธรรมนะครับ
อืม
อืม อาจารย์คะแล้วอย่างนี้เนี่ย อาจารย์มองการเมืองจากนี้ยังไงต่อเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าคุณอนุทินไปพรรคประชาชนแล้วจะไปส่งเทียบเชิญจะเปลี่ยนขั้วรัฐบาลแล้วอาจารย์บางคนก็บอกว่าอ้าวจบแล้วดีลต่างๆที่เคยมีอาจารย์มองการเมืองจากนี้ยังไง
ครับ ก็หลักการมันก็คือดีลมันจบแล้วล่ะครับตอนนี้ก็ต้องเริ่มดีลกันใหม่
ครับ
อืม
ทีนี้อยู่ที่ใครมีความสามารถในการกำหนดดีลระหว่างพรรคการเมือง ได้ดีกว่ากัน
ครับ
อืม
นะฮะซึ่งผมก็เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยก็คงไม่ปล่อยง่ายๆหรอก
อืม ครับ
อืม
นะครับ ก็คงเกาะเอากับกลุ่มเดิมแหละพรรคเดิมที่ร่วมอยู่ไว้ด้วยกันตลอดแหละส่วน
อืม ครับ
ค่ะ
ภูมิใจไทยไปคุยประชาชนซึ่งผมคิดว่า อันนี้ก็ทำให้เป็นปัญหาภูมิใจไทยเองนะเพราะภูมิใจไทยเองก็ เคยประกาศว่าไม่ร่วมกับพรรคที่จะ
เนี่ย ล้มล้างสถาบัน
มีปัญหากับเรื่องล้มล้างสถาบัน
ครับ
อืม
อันนี้ภูมิใจไทยจะกลืนน้ำลายตัวเองเพื่อผลประโยชน์ตัวเองอันนี้ก็ต้องไปนั่งคิดเอาเองว่า จะมีปัญหากับความเสี่ยงในการเลือกตั้งในอนาคตหรือไม่นะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องโดนข้อกล่าวหานี้แน่นอนในทางการเมือง นะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่า เพื่อไทยคงไม่ปล่อยครับก็คงจะต้องดันแคนดิเดตคนใดคนหนึ่งในพรรคร่วมของตัวเองเข้ามา
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งถ้าเขาดันมาเนี่ยก็หมายความว่าอนุทินเองเนี่ยโอกาสก็น้อย
ครับ อืม
นะครับ นะฮะแต่ว่าประเด็นทางการเมืองเนี่ยมันคงแกว่งน่าดูละครับเพราะว่า
คุณ ครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่กรณีของคุณชัยเกษมอย่างเดียวแต่ว่าคุณชัยเกษมก็มีข้อมูลหมองเรื่องมาตรา112อยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะเท่าที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น
อืม
ไอการที่โหวตตอนนี้ก็เป็นเรื่องยากจะทำนายอะฮะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามีปัญหาความวุ่นวายในเรื่องการได้แคนดิเดตแน่แล้วก็การดิวกันซึ่งอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าปกติแล้วครับไม่เหมือนกับก่อนๆมาครับ
ครับอาจารย์เนี่ยขอถามคำถามสุดท้ายกันเป็นไปได้ไหมว่าจะเกิดเห็นนายกมาตรา5ถ้าเกิดกรณีว่า มันไปกันไม่รอดคือมันตั้งกันไม่ได้อีกฝั่งรัฐบาลก็
ยังไม่ถึงเงื่อนไขนั้นหรอก
ยังเร็วไปนะอืม
ครับ
ตอนนี้มันเร็วไป
ครับ
นะจะถึงเงื่อนไขนั้นได้ก็ต้องหมายความว่าไม่มี หนึ่งไม่มีสภาสองไม่มีกกต.
ค่ะ
นะฮะถึงจะเกิดเงื่อนไขแบบนั้นได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยองค์ประกอบมันยังมีอยู่ฮะ
ครับ
อืม
ผมคิดว่าต้องไปจับตาดูอีกพักหนึ่งอ่ะไปรอดูผลมาตรา144ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนี้ดีกว่าครับ
ครับ อ๋อครับครับ
อาจารย์ดิฉันถามนิดนึงว่าไอ้วันนี้คำวินิจฉัยที่ออกมาเนี่ยอาจารย์ส่วนตัวเนี่ยเป็นไปตามที่คาดไหม
คือผมดูผมไม่ได้คาดแบบนี้นะผมคาดจากการฟังการไต่สวนแล้วก็ดูเนื้อหานะคือผมว่าคาด
ครับ
ค่ะ
อยู่แล้วว่าไม่รอด เพียงแต่ว่าจะไม่รอดด้วยคะแนนเท่าไหร่นั่นอีกเรื่องนึง
อืม
นะแต่ว่าก็ออกจะเกินคาดหมายไปหน่อยตรงที่ว่า กลายเป็นเหมือนว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแบบ 90 นะเพราะท่านไม่ประกาศคะแนนก็แสดงว่าโดยเอกฉันท์
อืม
อืม
นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ต้องดูเคสของศาลอีกทีแหละครับว่าศาลให้คะแนนเท่าไหร่ในเรื่องนี้นะฮะ
ที่จริงมาแล้วนะฮะเดี๋ยวก่อน
อืม
นะครับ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 
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันต่อ
ครับโอเคครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คมสันโพธิ์คงนะคะ
อาจารย์ นักวิชาการด้านกฎหมายนะฮะ